พ่อใหญ่ฮีโน่ เราก็อยู่กันมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วเดะเนาะ เราก็บ่เคยผิดกันจักเทื่อ บ่เคยหย่าร้าง บ่เคยปะกันพร้อมแหม
อืม
อยู่กันมาโดนเติบข้อยว่า เราต้องมีอิหยังที่เหมือนเหมือนกันมากมากเลย
ว่าซั่นเถาะ
เจ้าว่าอิหยังเอ๋า
บ้านเลขที่นั่นแหล้ว
บ้านเลขที่
อืม นี่ก็ดีกว่าเดียวกันสิมาถามหาสิแตกหยังกูรู้จักอยู่ตั่ว
กำลังสิได้ฟีลแหน่
นั่นล่ะแนวเหมือนกันนั่น สิไปคิดหาหยังยาก หัวซักหัวขวมอยู่ซุมื้อนี่ก็ญ้อนนี่ตั่ว
คือคักคือแหน่ดอกอันนั้น อันอื่นบ่มีบ่ที่มันคล้ายกันน่ะ
จักลองคิดเบิ่งก่อน มันอาจสิมีอยู่นั่นล่ะ
เอาแม่
เอ้า
เฮ็ดหยังอยู่น้อ
โอ้ย แม่เล่นโทรศัพท์นั่นแหละชัน แล้วล่ะบ่ตัดต่อหยังแล้วล่ะแม่นบ่
โอ้ยหากันแล้วแม่เมื่อยหลาย
เป็นจั่งใดยากบ่งาน
ยากอยู่แม่ อดเอา
เออ เดี๋ยวก็ดีดอก เดี๋ยวก็เก่ง จักคราวก็เก่งดอก อดคราวเดียวเลาสอนดีแหล้วพ่อใหญ่ฮีโน่หั้น
แม่นเลาใจดีอยู่แต่ว่าแม่
เออ อืม
ผมก็ถามแหน่เถาะ ผมว่าแม่ก็ใจดีคือกันเดะ
เอ้า เบิ่งจั่งใดว่าแม่ใจดี เอ้า เบิ่งหม้อง เบิ่งหม้องใดเอ๋า
เอ้า ก็เวลาพ่อใหญ่ฮีโน่เลาเฮ็ดหยังผิดน่ะ
อืม
แม่ก็ให้โอกาสเลา ให้กำลังใจเลา
อืม
ให้โอกาสเลาได้เว้าตั้งสามคำ หลังจากนั้นผมก็บ่ได้ยินเสียงเลาอีกเลย
บ่ได้ยินเสียงเลาอีกเลย
แม่น
แม่น บ่ได้ยินเสียงเลาอีกเลย พ่อใหญ่ฮีโน่ เจ้ารู้บ่ว่าการยิ้มการหัวเราะนี่มันได้ประโยชน์หลายอย่างเดะ
อืม
มันเฮ็ดให้หน้าน่ะสวยขึ้น
เออ
แล้วก็หน้าสิเด้งใสธรรมชาติแบบออรานี่แหม เวลาเรายิ้มเราหัวเราะน่ะเดะ
แม่นบ่ แม่นบ่
แม่นระบบการย่อยอาหารก็สิดีขึ้น เจ้าสังเกตบ่เวลาเราเล่นคลิปตลกนี่
อืม
คนหัวเราะนำเราข้อยว่ามันสิได้ประโยชน์จั่งซั้นหลายอย่างอยู่เดะข้อยว่า
ว่าซั่นเถาะ
แม่น แล้วก็เฮ็ดให้ชีวิตเรามีความสุขขึ้น
อืม
มีออกซิเจนไปเลี้ยงสมองได้เต็มที่นำ กล้ามเนื้อก็สิผ่อนคลาย หลับสบาย หัวใจก็แข็งแรงพร้อม ปอดก็แข็งแรง ที่สำคัญเลือดไหลเวียนได้ดีพร้อมแหม
อื
มันเฮ็ดให้สาวขึ้นหนุ่มขึ้นพร้อมเดะการหัวเราะมันดีจั่งนี้ล่ะข้อยว่าหั้น
นอกจากนั้นก็สิเฮ็ดให้เป็นบ้านำ
เฮ็ดให้เป็นบ้า
เออ
ก็แสดงว่าคนบ้ามันถึงบ่เฒ่าแล้วซั้น
หลังจากนั้นก็ปัญญาอ่อนละบาดนี้ นั่ง
อันนี้บ่
นั่งหัวอยู่เบิดมื้อมันบ่แม่นคนธรรมดาแล้ว
อันนี้บ่แม่นแล้ว อันนี้บ่แม่นแล้ว ปัญญาอ่อนมันบ่ได้ดอก
ว่าปัญญาอ่อนตัวนั่งหัวอยู่เบิดมื้อแหมเพื่อที่จะให้สุขภาพเจ้าของดีลองเบิ่งแล้ว คนกลายไปไกลมาคันเขาบ่ว่าเป็นผีบ้าซะล่ะ หัวขึ้นบ่ได้เด็กน้อยสิบ่เรียนซะบ่
โอ๊ย มันก็ได้ประโยชน์ของมันอยู่ ก็อย่าหัวเบิดมื้อเบิดวันแหม
อ๋ออยากให้สุขภาพดีเนาะ
เจ้าก็ไปลองนั่งหัวเบิดมื้อเบิดวันเบิ่งล่ะ
เฮ็ดหยังก็หัวเฮ็ดหยังก็หัวนั่นเอาไปเอามาน่ะบ่แม่นเมาซ่าบ่
ก็ดีตั่ว สิได้อันนั้น ข้อยก็ดีเดะข้อยมัก
อืม
ข้อยมักอ่านอันนี้ล่ะ ข้อยว่ามันได้ประโยชน์ดีแหม
อืม
ดีแล้วเนาะ ต่อไปเจ้าก็ลองให้ข้อยหัวเบิดมื้อเบิดวันแหน่เด้อ
โอ้ย
ข้อยสิได้สาวขึ้นแหน่ สิได้สาวขึ้น
เอา
เฮ้ยเนาะ
ฮะอิหยัง
เพื่อนเจ้ามาหยังมื้อเช้านี่
โอ้ยเขาก็มีปัญหาของเขานั่นล่ะ
ปัญหาเรื่องอิหยัง อย่าว่าเด้อว่าเรื่องเงิน
แม่น
นั่น อันเก่าก็บ่ทันได้คืนแหม เจ้าสิให้เขาอิหยังนักหนาข้อยถามดู
ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะปัญหาไผมันเราก็ช่วยเขาไปจั่งซั้นล่ะ
ช่วยก็ยามใดเขาก็บ่จ่าย เขาก็บ่ให้ เจ้านี่ใจดีตลอดเลย ใจดีแนวบ่เป็นชาติ
เออยามคนตกทุกข์ได้ยากเนาะพรรคพวกกันมื้อใดมื้อหนึ่งเขาก็สิคิดพ้อเราล่ะแหม
เฮ้ย อย่ามาเว้าอันในโทรศัพท์คือกัน โอนให้เขานี่โอนซะโอนซาย อันซุมบ่มีเบอร์นี่ให้ข้อยถามดู
โอนให้ผู้ใดเนาะนี่
อันพวกบ่มีเบอร์นี่หั้น มันเป็นเบอร์ที่มีบุญคุณทางการเงินแม่นบ่
เอาเบอร์ที่มีบุญคุณทางการเงิน
เออ
ว่าไปเนาะผู้ใดเดี๋ยวนี้ข้อยโอนให้ผู้ใดเดี๋ยวนี้
โอนโพด อันอีน้องเตยน่ะเดะ
เอาเตยใส่อีก
น้องฟ้าไปแล้วมันยังมามีน้องเตยอีก โอนให้เขาเห็นคุยกัน รีบคุยยองๆแยงๆ เบอร์ก็บ่เมม ชื่อ ชื่อก็บ่เมม
โอ้ยข้อยสิโอนให้เขาจนยามใดเดี๋ยวนี้โอนให้มันไปหยังวะนี่
เฮ้ย บ่ต้องมาเว้าเจ้าอย่ามาเถียงข้อย
ห้วยหาว่าไปเที่ยวเว้ยมันบ่แม่นเถียง มันคือการให้ข้อมูลเพิ่มเติม
มันเป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติม
เออ
เจ้านี่สำคัญนี่ เจ้านี่คักเนาะ จับบ่ได้ไล่บ่ทันนี่ เอาบ่อยู่เลยเจ้านี่
ว้าย มาหาเว้าบ่เทียบก็สิโอนเงินให้ผู้ใดเดี๋ยวนี้ข้อยบ่ได้ผีบ้าเนาะ สิข้อยสิซอยผู้ใดแน่เดี๋ยวนี้ ก็มีแต่อั่นเจ้าของนี่ตัวกับหมู่กับพวกก็มีแต่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นล่ะ
โอ้ย อันญ้อนใจดีนี่แหละ
ก็สร้างเขา
โอนซะโอนซ้ายซั่นสิมีได้ฉายาว่าฮีโนโอนดะบ่ยามเพิ่นเมาหั่น
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะซะบ่ซะบ่ซะบ่ บ่เสียหายหยังหลายดอกเงินเล็กๆน้อยๆ
เฮ้ย
ซอยกันไปแล้วก็แล้ว สังคม
เขาสิคืนมาใดล่ะ
เออเขาก็คืนอยู่
เขาสิคืนมื้อใดล่ะ
แต่ว่าเท่านี้บ่จักนำเขา <laughs> เอาละอย่าจมอย่าจมอย่าจมไปไปไปหาน้ำมากินไปโอ้ยเนาะ ปวดหัวเด้ อิหยังล่ะนี่ มีแต่ผลิตภัณฑ์นั่นเกี่ยวกับสุขภาพเนาะ โอ้ยน้ำหนักก็หลาย ไปไสมาไสก็เมื่อยเว้ย เฮ็ดจั่งใดดีวะเฮ้ยจั่งสิลดเหรอ
เจ้าก็ลองกินกาแฟดำมัน โดยที่บ่ใส่อิหยังเลยเบิ่งดู
กาแฟดำบ่ต้องใส่หยัง
แม่น อาทิตย์หนึ่งอั่นเจ้าสิเบาตนเบาโตเลยล่ะ
แม่นอยู่บ่
เออ ลองเฮ็ดเบิ่ง
โอ้ยแม่นบ่เหรอ กาแฟดำบ่ต้องใส่หยังว่าติ
แม่น
โอ้ย ใส่แต่กางเกงเสื้อบ่ใส่ได้บ่
ใส่แต่กางเกงเสื้อบ่ใส่ได้บ่
เออ เจ้าก็ลองคิดเบิ่งติล่ะเอ้า ฟ้าตัวคุณหลวงอยู่สิมานั่งกินกาแฟอยู่โต๊ะอาหารมันสิเป็นตาเบิ่งบ่ ตัวแขกไปถ้ามามีคนมาหาน่ะดิ
มันคนละใส่ มันคนละอย่าง เขาบ่ให้ใส่ไอ้นม ใส่น้ำตาล
มันไปรีกินในห้องน้ำมันบ่เหรอ
โอ๊ย เฮ็ดหยังกินน้อมื้อแลงเนาะ เจ้าอยากกินหยังบ่
โอ้ยกินหยังล่ะก็แล้วบ่ยากดอกข่อยนั่น
ข้อยกำลังเบิ่งคลิปอันนี้อยู่
จะไปหาเบิ่งหลายๆแนวอ้วนตัวนั้น
โอ๊ย
เปิดอันนั้นไปกัดยาก เปิดอันนี้ไปก็น่ากินเป็นตากินเป็นตากินเบิด
อืม พ่อใหญ่ฮีโน่
อิหยัง
เราก็อยู่กันมาโดนแล้วเดะเนาะ
อืม
มีเรื่องใดที่เจ้าเคยตั๋วข้อยบ่
บ่แล้วสิตั๋วให้หยังเนาะตั๋วให้มันเกิดประโยชน์ได้หยัง ตั๋วให้มันเป็นหยังเนาะนี่
เออ ก็แม่นอยู่เดะเนาะ เจ้าบ่เคยตั๋วข้อยจักเรื่องอีหลีที่ข้อย อั่น รู้จักมานี่ที่ข้อยจำความได้อยู่กันมานี่ เจ้าบ่เคยตั๋วจักเรื่องเลยอีหลีหั้นล่ะ
แม่น
อืม อั่น ให้ข้อยถามเจ้าดู
อิหยังอีกบัดนี้
เจ้าว่าข้อยงามบ่
เออก็สิตั๋วแหน่ก็เรื่องเดียวนี่ล่ะ
ตั๋วอยู่เรื่องนี้เรื่องเดียวนี่นะ
เออ
แน่ใจ
แม่น
เว้าไหม
ข่อยตอบคำถามมันแนวหมู่นี้บ่เป็นแหม ก็มีคนมาถามว่าข่อยงามบ่ข่อยหล่อบ่ข่อยสวยบ่นี่ข่อยตอบบ่เป็น
อืมจะตอบว่าจั่งใดซั้น
ข่อยเบิ่งบ่เป็นแหม
อา โอ้เบิ่งบ่เป็น
อืมเบิ่งบ่เป็น
เออบัดซุมเล็กๆน้อยๆคืออีฟ้าเจ้าคือเบิ่งเป็น
โอ้ย สิเบิ่งเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ อีฟ้าก็คืออีฟ้าเจ้าก็คือเจ้า
เออ
ผู้ใดก็คือผู้ใดนั่นล่ะก็เบิ่งเป็นธรรมดาก็บ่ได้มีความรู้สึกว่าผู้ใดงามผู้ใดหล่อหรือว่าผู้ใดเป็นจั่งใดได้เด้ข่อยบ่มีความรู้สึกแหมข่อยตอบบ่เป็นเออถามว่าข่อยพอเบิ่งบ่เออสิคืออยู่
นั่นล่ะ
เออพอเบิ่งอยู่เดะล่ะ นั่นแสดงว่าโอเคล่ะ เก่งสุดล่ะสำหรับข่อยนั่น
ไปถามอีกดูบัดนี้
เออ
เจ้าว่าอีฟ้างามบ่
ก็พอเบิ่งอยู่เดะล่ะ
นั่น บัดอีฟ้าคือพอเบิ่ง
อ้าวข่อยบ่ได้ว่างามจักเทื่อเดะล่ะ ข่อยว่างามบ่ซั้น ข่อยบ่รู้
บ่ต้องกินบ่ต้องกินดอก อันนี้ข้อยสั่งสิสั่งมานี่ก็บ่ต้องกินบ่ต้องสั่ง
ข่อยบ่เข้าใจใน อ่าความหมายของลักษณะนามของคำว่างามแหม มันคือจั่งใด
นี่มันคือจั่งซี้
มีตา
เออ
มีจมูกมีปากคือกัน
เออ
กินข้าวกินน้ำได้คือกัน
เออ
แล้วมันต่างกันหม้องใดบัดนี้เอ้า
เจ้าหันหน้ามา หันหน้ามา นี่ เขาเอิ้นว่างาม
ซี้ใส่ไสนี่ซี้ใส่ตา
ซี้ใส่นี่ใส่เบิดหน้าข้อยนี่ เจ้าถาม เอฟ ซี เบิ่งเลยบ่มีผู้ใดว่าข้อยขี้ร้ายจักคนดอก
โอ้ยเนาะผู้ใดก็มีตามีปากมีดังคือกันเนาะ มันสิต่างกันหม้องใดนี่มนุษย์เนาะ
โอ้ยไปถามเบิ่งโลดบ่มีผู้ใดว่าขี้ข้อยขี้ร้ายจักคน มีแต่ข้อยว่าข้อยงามกว่าอีฟ้าเบิด
เออคันว่านั่นเอาไปแล่นแข่งกันดูเอาผู้ใดแล่นชนะผู้นั้นงามว่าสิ เอออันนั้นเอาตัดสินกันแบบนั้นนั่นสิเชื่อเขาอยู่ แล่นหันๆน่ะผู้ใดแล่นเร็วๆเอาแข่งกันดูหนึ่งสองสาม พยานเจ้าเขาที่โหลเขาอยู่
เอ้า เที่ยงแล้วหิวข้าวแท้หวา ไปหากินข้าวก่อนนะ ผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยแวะสั่งก๋วยเตี๋ยวจักหน่อยเนาะ เอ้า หิวข้าวคือสั่งก๋วยเตี๋ยวบัดนี้